นี่มาที่ชายหาดบางเสร่ค่ะ มาที่ร้านน้องเต้ส้มตำนี่แหละน้องเต้ใช่ไหม
ครับผมได้ครับ ใช่ครับ
อ้าวมีอะไรบ้างลูกอ้าวมีเมนูอะไรบ้าง
มี ตำกุ้งสดแล้วก็มีตำข้าวโพด
อ๋อเก่งจังเลย
แล้วก็มีตำกล้วยนะครับ
แล้วครับอะไรอร่อยที่สุดอ่ะลูก ตำอะไรอร่อยที่สุด ฮะ
ไก่ย่าง คอหมูย่างแล้วก็ไก่ย่างครับ
เออ มีคอหมูย่าง
แล้วก็ขนมจีนแล้วก็ข้าวเหนียวด้วยครับ
เหรอครับ อร่อยทุกอย่างใช่ไหมร้านนี้
ได้ครับ
เออนะ <laughs> เด้อน้องเต้บอกอร่อยทุกอย่างเลยร้านนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
นี่ถ้าบอกหน่อยลูกว่าใครมาเที่ยวชายหาดบางเสร่แวะมาอุดหนุน
ครับ
บอกครับ
หนูพูดสิ
เออหนูเป็นคนพูดสิ ถ้าใครมาเที่ยวชายหาดบางเสร่ บอกสิ
ทุกคนมาเที่ยวที่บางทะเลมาทานร้านผมนะครับ
เออ บอกลูกค้าหน่อยลูก โปรโมทร้านหน่อยหัวเราะเลย <laughs> อายละ
จำไม่ได้ครับ
เนี่ย จำไม่ได้ครับถ้าใครมาเที่ยวชายหาดบางเสร่อย่าลืมนะครับแวะมาเนี่ยร้านเนี้ยร้านน้องเต้ส้มตำใช่ไหมลูก
ครับ ใช่ครับ
เนี่ยมีหลากหลายตำเลยตำกล้วยก็มีตำสารพัดเลยค่ะมีทุกอย่างนี่ตอนนี้คือตำกล้วยยายใส่ปูด้วยไหม
เห็นไหม
ใส่ทุกอย่างใช่ไหมคะ
ลูกค้าเป็นเด็กดีใส่ปูให้ด้วยเห็นไหมใส่มะละกอให้ด้วย
ใช่ไหมนี่ ใส่มะม่วงเปรี้ยวด้วยเห็นไหมคะ
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้ดูครับลูกค้า
ใช่ไหมนี่เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้ดูครับลูกค้าเก่งจังเลยครับน้องเต้ไม่ไปโรงเรียนเหรอลูกวันนี้
วันนี้หยุด
วันนี้หยุดเหรอครับ เนี่ย เห็นไหมคะอันนี้กำลังตำกล้วยค่ะ นี่ อะไรยาย
เอามะกอกใส่มะกอกอย่างเดียวนะไอ้ตำมะละกอนะ
จ้ะ จ้ะ
เอาสั่งส้มตำด้วยเหรอ
ไม่ไอ้
ตำกล้วยใช่ไหมคะ
ตำกล้วยกับตำ จะตำกล้วยกับอะไรนะ
ตำ
ซุปหน่อไม้
หน่อไม้ครั้บ
ไม
เอาตำกล้วยใส่มะกอกด้วย
ใส่ไหมคะ
ใส่ไหม
ใส่มะกอกอย่างเดียว
จ้ะ มะนาวไม่ใส่นะคะ
ไม่ใส่
ชอบรสแบบไหนอะไรยังไงแจ้งเลยนะคะ ตามใจลูกค้าตามใจคนกิน นี่ ชิมไหมยาย น้ำลายไหลเลยเนี่ย
ไม่หวานนะคะ
ได้
เห็นไหม โอ้โหครกแตกไปกี่ใบแล้วเนี่ย ฟังเสียงเคาะ
ใส่มะนาวไหมคะตำกล้วย ใส่มะนาวไหมคะ
เขากลัวเปรี้ยวมากไง ไม่ใส่มะนาว แล้วก็หอม เนี่ยอันนี้ตำกล้วย เสร็จไปแล้วค่ะ
เห็นไหมเจ๊ ลูกค้าขาประจำนี่ไง
นี
มาซื้อส้มตำไงเมื่อวาน
่ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ดีจังเลย มีลูกค้าขาประจำละนี่ตำกล้วยเสร็จไปแล้วค่ะ
ถ้าเปรี้ยวแล้วก็จะกินไม่ได้
ต่อไปเตรียมซุปหน่อไม้ค่ะ
รอเดี๋ยวนะเดี๋ยว ดอน
เตรียมเครื่อง
หน่อไม้หม้อหนึ่ง ประมาณนี้เดี๋ยว
ซุปหน่อไม้
น้องให้คุณพี่ดูหน่อยพอไหมคะ
นะคะ
พี่เต้ เรียกพี่จอร์จครับพี่จอร์จ
เรียกชื่อให้ถูกค่ะ
แต่ดอนก็นั่งงง ชื่อจอร์จ
ลืมชื่อตัวเองใช่ไหมคะ เดี๋ยว
ส่วน
ลูกน้องชื่อจอร์จเป็นเรียก
ตอนนี้เตรียมค่ะ
ส่ วนความหวานแตะนิดนึงใช่ไหมคะ
ไม่หวานเลยค่ะ
ไม่แตะเลยนะคะ
ซุปไม่หวานไม่หวาน
ทำแบบอีสานจริงๆนี่เห็นไหมคะ
จ้ะ
เนี่ย น้องเต้ตัวจริง ตอนนี้เตรียมหน่อไม้ค่ะ มาแล้ว หน่อไม้คือต้มไว้แล้วใช่ไหมคะ
ได้ค่ะต้มแล้วค่ะ
ต้มไว้แล้ว เตรียมนะคะตัดออกค่ะ
ต่อไปจะเป็นน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าน้ำปลาร้านี่เขาต้มเองปรุงเอง
หอม น้ำปลาร้าหอม
ต้มเองปรุงเองทั้งหมด
นี่มันจะลงอะไรในชโย
เห็นไหมคะ นี่ มะนาวนิดหน่อยมะนาวนิดหน่อย
พอแล้วค่ะ
เนี่ยใส่แล้วเครื่องใส่ลงไป นี่ปรุงเลยค่ะเอาไม่เผ็ดมากนะยาย ไม่เผ็ดมาก โอ้ย ดูน่ากินจังเลย ถ้าซุปหน่อไม้บ้านเราซุปหน่อไม้โบราณบ้านเราจริงๆอีสานทำบางทีเขาจะใส่แตงด้วยไงแตงเหลืองๆอ่ะสมัยก่อน จะซุปใส่แตงด้วยใส่หน่อไม้ด้วยอย่างเงี้ย
แล้วก็ มีอยู่ครั้งหนึ่งลูกค้ามาสั่งซุปหน่อไม้ใส่หมูบดกับ ถั่วคั่วตำลงไป
ใช่ไหมเออแบบนั้นก็อร่อยนะหรือบางคนเขาทำใส่งาคั่วค่ะ
ค่ะ
เออใส่งาคั่วแล้วก็จะนัวเออ
เอองาคั่วหอม
หอมค่ะตำงาคั่วแล้วก็ใส่
งาคั่ว หอม ไม่ใหญ่ซุปหน่อไม้ให้กินแล้วก็ใส่งา
ใช่ ใช่ใช่คือเราซุปสมัยก่อนเราจะซุปอย่างนั้น
งาทั่วไปเนี่ยเหรอคะงาคั่วทั่วไป
คือใส่งาคั่ว ใช่ค่ะงาขาวงาดำก็ได้
อร่อยมากหอมด้วย
คั่วแล้วก็ใส่ในซุปหน่อไม้นี่ค่ะซุปแตง
เราต้องตำเลยไหมคะ
ค่ะโขลกก่อน หรือบางเจ้าไม่โขลกก็ได้
อย่าลืมไอหัวไอ้นั่นนะอะไรนะ
แต่ว่าถ้าโขลกนี่จะหอม
อะไรนะไอ
คอหมูย่าง นี่ค่ะ อันนี้ซุปหน่อไม้ใส่ถุงเรียบร้อยค่ะ อาหารต่างๆตำต่างๆที่ร้าน น้องเต้ส้มตำชายหาดบางเสร่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ
ไม่ต้องเผ็ดนะคะให้